นี้เป็นครั้งที่47ตรงกับวันที่26ธันวาคม2568ข้าพเจ้าในกิติเมตริรินางขอเปล่งวาจาสัตัยพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคัมปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทระเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมานโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวราทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมตลต่อไปบทสวดจุมนุมเทวดาสมันตาจากวาเลตุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมมังมุนิราชาส,สุนันตุสักโมคขังสักเคก,กาเมจรูเปคิริสิคาราตเตะจันตลิเควิมานี ทีเปรเทจคาเมตาโรนาคาหะเนเคหะวัตถทุมหิเคเตภูมาจายันตุเทวาชะลทารวิสเมยกักกคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจะนังสาธะวงเมสุนันตุธรรมสวนาการลอายัมพัทันตาธรรมสวนาการอายัมพัทันตาธรรมสวรน,นาการอายัมพัทันตาบทส่วนนามการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญธัมโโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาถิมีสารนังอัญญังสังโคมีสารนังวรังเอเตนัสจวัชเชนะโซติมีโหตุสภทาบทส่วนมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏถายะสพพปานินังปูเรตวาปารมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสจวัชเชนะมาโหตุสพุปัทวามหาการุณิโกนาโถอิตายะสภพปานิงปูเรตวาปารมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจวัชนะมาหตุสพุปัทถวามหาการุณิกนาถสุขายาสพะปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนัสัจวัชนะมาหงตุสพุปัทถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังพระควาัสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนะสัททิงปัญจมเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัศหิจะโลกทาตูหีเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหนติพระขวันตังทัศนายะพิคุสังคัญจาอัตโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานางเอตัโหสียอายังโขงพระขวาสกเกสุวิหรารติกัปปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหิพิคุสเตหิสเพเหวอาอรหันเตหิทัศหิจะโลกทาตูหีเทวตาเยปุเยนเะนสันนิปติตาโหติ พระขวันตังทัศนายะพิขุสังคัญจักยันนูนะมายัมปิเยนะพระควาเตนุป,ปัสสังกเมยามะอุป,ปสังกมิตวาพระควาโตสันติเกปาเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสารยยะปัสสาริตังวาพาหันสัมบินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระวาโตปุระโตปาตุระหังสุต อาตโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิีมหาสัมโยปวณนนสิงเทวกายาสมาคตาอาคาตตมหาอิมังคามสมะยังทักิตาเยวะอปราชิตาสังคันตีอัตโขอราเทวตาพระวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิีตตถะพิขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชูกะมังสุ สารถีวานตานิฆะเิตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอาตโขวะปราเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจากมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาาจากขุมาตาสุทันตาสุสูนาคติอาตโขวะปราเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตคามิสันติอปาโยภูมิง ปายะมานุสังเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติอ,อัตโขพระควาพิขูอมันเตสีเยพฤเยนะพิขเวทสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายะภิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวาเหสุงอติตามทานังอรหรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตปรามายวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยาายะถาปิไมหังเอตระหี เยปิเตพิขเวภพระวิสสันติอนาคาตาธัมทานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเอสามปิพคาวันตานังเอตปปารามเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสสันติเสยยะทาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิพิขเวเทวกายนังนามานิกิตายิสามิพิขเวเทวกายนังนามานิเทศส,สามิพิขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาธะสาทุกังมณสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตพิขูภะควโตวปปจัโสสูงภะควาเอตาทาโวจักสิโลกะมนุกะสามิกะทักภุมมาตทัส,สิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสัล,ลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุทาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยตาวาวณีกาปิลวัฒเวตาตอมันตยิสัทธาสาวเสาสเะเกศสนนิรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมกรุงสุตวาพุทธศาสสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุษสานทัสนังอเปเกสัตมัตขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุษสานมัทธสุงอเปเกนันตมัตขุงทิสาสภาผู้ตาอหงตันจะสพังอภิญญายะบะวะกิตวานะจักภูมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสสเสนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทพิขโบูเยโวหังกิติยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสาวยักขาภุมมากาปิลวัฒวาอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิคูนางสมิติงวันังชาสหัสาหิมวตายักขานันตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิคูนางสมิติงวันัง สาตาคิราติสหัสายขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกุลังสมิติงวันังอิเจเตโสละสาสหัสายขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกุลังสมิติงวันังเวสามิตาปัญจสตายขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนมทมานาอภิกรรมุงพิกุลังสมิติงวันัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลรสะนิเบสนังพิโยนางสตัสหัสังยักขานางปยิรูปปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปากาสมิติงวนังปริมันจะที่สังราชาตตรัตโธปัสสติคันทพานังอธิปติมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตัสภะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกรมุงพิคุณนังสพุทิงวนัง ถัาขินันจัตที่สังราชาวิรุฬหโฏปัสสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสศีโสปุตตาปิตัสสะผ้หบอินทะนามาหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสศิโนโมทัพมนาอภิกรรมูพิคุณังสมิติวันังปัชิมันจัตที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสศีโสปุตตาปิตัสสะผ้หบอินทะนามาหาพลาอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสศิโน โมทมานาอภิกรรมมุมิกุณังสัมมิติงมนังอุตรังจะทิสังราชากุเวโรตัสภาษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะหบูอินทนามาหาพลาอิทิมโตชุติมโตวันนาวตโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมมุมิกุณังสัมมิติงมนังปุริมาทิสังทตารโถทักขินีนะวิรุณหะโกปัชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจะตาโรเตมหาราชามันตาจตุโรทิสา ทัตธละมานาอัถันสุวณีกับิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกาเสโถจะกินุคันทุนิกันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะไทยวะสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทพโนโลราชานโนสะโกอาคูปัญจัิโขเจวะติมพระรูสุริยะวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิ โมทัปมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวัน,นังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลรลสัตตาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารรัฐาจะกอาคูนาคายะส,สิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคัสมิติงวัน,นังเยนาคาราเชสาหะสาหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุตจักขูเวหายะสาเตวณามัชปตาจินตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตา,านาค้าราชานมาสีสุปัน,นตโตเขมามะกาศิพุโธสันนายหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปน,นาสารนามังสุพุทังชิตาวชิระหัดเถนะสม,มุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสปเสเตอิทิมันโตยศส,สิโนกาลกัญชามาหาพิสมาอสุราธานาเวกสาเวปจิติสุจิติจัปะหาราโทนมูจีสหสตัญจัภลิกุตานังสเพเวโรจานามกา สนันในหิตาวาวลิงเสนาราหุพัทธะมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิขูนังสมิติงวันนางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทเ,ทเททสเตทศธากายาสัพเพนาน,นตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนักมันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงภิขูนังสมิติงวันนัง เวนทูจะเทวาสหะลีจะอสัมมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมากูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตาขนคตานิปุรกิตาวาอากูมันทวาลาหกาวสูนางวาสโวเโสเถโสกโกปาคะปุรินทโทโเ,เททสเตทศธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกูนางสมิติงมะนัง อาถากูสาภูเทวาฉลามคิสิขาริวะอริทกาจโรโชาจะอุม,มาปุภาสิภาสิโนวรุณาสหาธรรมมาจากจจุตาจากอเนชกาสุเลยะรุจิราอากูอากูวาสะวะเนสิโนทัศเ,เตะทัศธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมัามนาอภิกรรมมุขุนังสม,มิติมันนังสามานามหาสามานามานุสสามานุสุตามา คิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสาสินโนทเสเตเท,ทสทากายาสาเพนานาตวันนินโนอ,อิทิมันโตชุติมโตวานะมันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกรรมงคีกูนังสมิติงมนังสุก,กากรุมหาอารุณาอาคูเวคนาสาสาหาโอทาตะไคาหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนา สถามตาิหาราคชามิสกาจกยสัสสิโนทนะยังอาคาปุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตเทศทากายาสาเพนานัตวันนิโนอิทธิมโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสศิโนโมธามานาอาภิกรมุงพิคุนังสม,มิติงวันังเขมิยาตุสิตายามากตกาจกยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจอาสวานิม,มานาระติโนอาคูอัฐาคุปารนิมิตา คเชเตเทัสธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรม,มงพิคุณังสมิติงวังสัตเถเตเทวะนิกายาสเพนานตตวันนิโนนามันวยเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหาปะปวุฒาชาติมักคีลังโอฆะติน,นะมะนาสวังทักเขโมฆะาตารังทางนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพราม,มาปรมตัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมารติสโจสจะโปาาสปะคัสม,มิติงมะนังสหัสพรมโลกานังมหาพรหม,มาพิติถติอุปป,ปันโนชุติมโตพิสมากายโยยะสัจส,สีโสทัศเศรษฐิสราอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสะเพออภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก สามาราเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหสะมันทิยังเอถะคันนะหะทะพันธะทะราเคนะพัทธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรตมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตถามหาเสโนโกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหจจะสะรังกตวานะเพร,วระวังยะถาปวุสโกเมโคทธะนะยันโตสว,วิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาศยังวส ตัณจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตะโตอาอมันตยิสัทธาสาวกเกศาสเนระเตมารัสนาภิกันตาเตวิชานาทพิขวโเตจะอาตปะมกะรุงสุตวาพุทธาสาสนังมีตรราเคหิป,ปกามุงเงสังโรมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายะสัสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลราชยยาปกรณ์ ะโมมีพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายระอรเมสุราสิทธิพรมมาจะอินทาจะจัตตุโลกาคัมภีรักกา,าสม,มุทาภูตุงคังคาสจะสัพพรม,มชยะประสิทธิพระวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาท,ทีชยะชยะขะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนเมรุราชพลน,นรชี ชยยะชยยะคมพีรสงพีนาเคยนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยยะชยยะทุนิมิตารุคีชยยะชยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชยยะชยยะวรุณนมุขสาตราชยยะชยยะจัมบาลินาคะละคันตะชยยะชยยะขจจคณนตุรงสุกราผู้ชงศรีหะปยคทีบาชยยะชยยะวรุณนมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุธินรดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวี ชยยะชยยะธรณีตะเลสธาสุชยยาชยยะชยยะธรณีสารตินสธาชยยะชยยะมังกรารัญยาปวัคขีชยยะชยยะวรุณนยขีชยยะชยยะรักษาเสุราพุชติชาชยยะชยยะปรมีนทขนาชยยะชยยะราชาธิราชาชัยชยยะชยยะปัทวิงสัพพังชยยะชยยะอรหันตาปเจกัพุทธสาวังชยยะชยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยยะชยยะพรมมาสุรโข ชยะชยะนาโกวิรุณหโกวิรุปโขจันทิมารวิอินโทจะเบนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจากอคิวายโยจะปาจุนโหกุมาโรทัตตาระโกอัฏฐานะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสินโนสาวกาสภาชายะรามโมพระวันตุเตชายะธรรมโมจะสังโฆจะทัะปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังคลัง ชโยปิพุทธสัสิมาโตอายังมารัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมทิตาชยะตถาสักพรหมะขณาเมหีสินูชโยปิพุทธสัสิมาโตอายังมารสัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยะตถาอินทะขณาเมหีสินูชโยปิพุทธสัสิมาโตอายังมารสัจจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยมโพธิมเทปโมทิตาชยะตถาเทวขนาเมหีสิน ชายโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมารัตจปาปิมาโตปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาสุปันนะฆาณาเมหีสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมารัตจปาปิมาโตปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถานาครมะฆาาเมหีสิโนชายโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมารัตจปาปิมาโตปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาสัพระมฆาณาเมหีสิโน เชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอราชิตปันแหลงเกสิเสปทวิโปคะเรอภิเศเกสัพุทธานังาคับปัตโตปโมทติสุนัขัดตังสุมังคลังสุปักาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตจสุยตังพระมจาริสุปัทขินังกายกรรมมังวาจจกรรมมังปัทขินังปัทขินังมโนกรรมมังปณิทีเตปัทขินาปัทขินานิกตวานันละพันตเถปัทขินี เตอัฏฐลัทธสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนีอรโรคาสุกิตาหงทุทะสหสัพเพหยาติภิสุนันตุพลตโตเยเทวาอสมิงฐานใอธิตตาที่คายุกาสธาหงตุสุกิตาหงตุสัพพธารักขันตุสัพพัตตานังรักขันตุชินาศาสนีชินาศาสนังยากาจิปัฏฐานเตสังสัพเพปุเรนตุมนโนรัฐายุตตะกาเลปวัสสตุวัสังวัสสาวาราหาโรคาจุป,ปัฏวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธา กายาสุขังกิตตสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวังเมสุตังเอกังสมัมมย,ยังภะควาสาวัติยังวิหารติเฉตะวเนอนากะปินทิกัสสะอารามีตตตะรโขภะควาพิขุอันเตสีพิขโวติทั้ทันเตติเตพิขูภะควาโตปัจจโสสุงภะควาเอตตะทวโบจักอุปาทาวาพิขเวตวถาคตานังอนอุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสาาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติตัตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตาวาพิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติอัตถาเปติวิวารติวิภพาจติอุตานิการโรติสัพเพสังขารานิจาติอุปาทาวาพิขเวตถณาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตัถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตตาวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิการโรติสภัสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกเวตถากตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยมตาสภพธรรมานตาติตัถาคตโตอภิสัมพุทติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตตาวะอภิสเมตวา อายติคติเทเสติปัญญาเพติปัฏฐเพติวิวรารติวิภาชาติอุตานีการโรติสัพเพธรรมานต,ตาติอิธมะโวจะภควาอัตมะนาเตวิขูภควะโตภาสีจังอภินตุนติบทสวยพัทเทกรัตคาถาอตีตังนานะวาขะขเมยยะนัปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทติตัมปะหีนันตังอปาตันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิทามนุพรุเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงีง้ยนคอนเกณเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเฉว,วะกิจจมาตปังโกชัญญามารังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนีน้ะอิโนสังคร,รันเตนะมหาเสนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีสนามมากย่อมไม่มีสำหรับเรา,เอ,ารเอวังวิหาริมาตาปินอโหรัต,ตมันตันทิตังตังเวพัตเถกรตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้าันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบดสุธรรมะสังเวคปัจเวคณนะสพเพสังฆารานิจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธมานาตาสิ่งทั้งหลายท,าทั้งฟองทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว, ữa, ว่าตัวว่าตนของเราอทุวงชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงมรณะความตาเป็นของยั อวส,สังมายามริตาพังอังเราจะพึงตายเป็นแท้บรณะปะริโยสานางเมชีวิตตัง้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปัศจาวิญญาณชุดโทอันเก่าที่เสียแล้วอทิเศสติจันนอนทับตัทวีขึ้นแผ่นดินการิงฆะรังอิวะเราดูดังมาท้อนไม้และต้นฟืน นิรถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตตังโูปมสมโขความเข้าไปสงบสังรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งัพเพสตามรันติจัก์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มาริสุจักมริสาเรที่ลายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน ณที <cin stereotype and true choses> ่มีเอตถสังเสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาอย่างกินจิยังกินจิกุสลังกรมังสเพหิพัเตหิกตตังปุญญโหนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอสศมิงทานีอิกตาทีคายุกาสะทาหตุสุกิตาหนตุทุขขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุขขาปมุนจันตุสเพยาติกาสุกิตาหนตุทุขขาปมุนจันตุสเพยาติกาสุกิตาหนตุทุขขาปมุนจันตุ สภีปิสาสพภียักขาสภพเปตาสุกิตาหงตุทุกขาปรมึงจันตุสภีอาจารยิยุปชัยยะสุกิตาหงตุทุกขาปรมึงจันตุสเพนักขตาสุกิตาหงตุทุกขาปรมึงจันตุสภพเทวาสุกิตาหงตุทุกขาปรมึงจันตุสเพสามารถติยังสมิชนตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดณโมโหธิสัตตอาคันติมายะอิติภะควาณโมโพทีสัตตอาคันติมายะอิติภะควาณโมโพทิสัตตอาคันติมายะอิติภะควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเบฆเรปติฆเรตหิงตหิงตาธรรม,มธาเนนะพระวันตูปูชิตาสุถิงกรลเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชานวพกาจพิขโวโวสารามิกาธานปฏีอุปาสกาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสาราสป,ปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผูชาเยปิจจะอันทะสามภาวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิจังธรรมวะรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสการณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัธราจะปุคลาสังโคโหตุสมะโควะสัตถายะจะหิตายะจะอเมรคตุสทธรรมโมสัพเพธรมมจาริโนวุทิงสัมปาปเนยามะธรรมเมอริยปะเวทเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมาทารังปรเวชฉันโตกาเลเทโภปวัตุ วุติภาวายะสตานังสับมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจารระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสภัทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยาปัตาจนิพยาโสกาปัตาจนิจนโสกาองตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหเหิสัมพะตังปุญญสัมปะท,ทังเทวสพเทวนุโมทันตุสภพทสัมปติสีทิยาทานังทัธันตุสัทายะ สีลังรักขันตุสัพพธาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉ totally <me> <ENCE> ันตุเทวตาคตาสุมังคนคาถาโหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรัง สุทธาพระลปตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปัญธมิสภพโสสภ菩提าพระลปตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปัรธมิสภพโสสุทธาพระลปตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปัรธมิสภพโสสุทธาพระลปตตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปันธมิสภพโสสุทธาพระลปตาปัจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปปตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต pues เชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระลปตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระลปตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระลปตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอํานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระผู้ทมนตนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชนิพล์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิิ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จส่สวรรคาลาขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแห่แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกส่งโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดอมรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนนอีกทั้งขอเท,เทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทรพราาพน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง,ง,ง,งที่สามสิ่งอมฤตเได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนนยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกกปรระาเท